สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็พามาชมบ้านที่จะไปพังงานะคะ วันนี้เราจะนัดส่งบ้านที่พังงากันนะคะ มาดูพื้นฐานข้างล่างก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นบ้านน๊อดดาวน์ทรง capsul นะคะ ขนาด 3x5 นะคะ ตัวนี้ เราจะมีปลั๊กไฟให้ด้านนอกด้วยนะคะ แล้วก็ตัวฐานอันนี้ลูกค้าสั่งทำขานะคะตัวนี้จะเป็นขา6ขานะคะ แล้วก็เหล็กของเราใช้เหล็กกาวาไนซ์นะคะกันสนิมเป็นเหล็กหนานะคะ ไม่บางนะคะ แล้วก็ตัวกระจกนะคะ จะเป็นตัวกระจกขนาดหนา 5 มิลนะคะ เป็นตัวล็อก อย่างดีเลยนะคะ ตัวล็อกอย่างดี แล้วก็ ตัวนี้นะคะ จะสวยเพราะว่ามันจะมีกล่องข้างๆนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นทรงมนๆตัวด้านหน้านะคะ เราก็จะทำเป็นไฟนะคะไว้ให้2ดวง มีปลั๊กแล้วก็มีขอบนะคะ ตัวนี้แข็งแรงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลยนะคะ ส่วนตัวด้านในนี้นะคะ ก็ตัว ขอบนะคะ เราจะกันน้ำนะคะ กันน้ำอ่ะคือสาดเข้าไปหรือว่าล้นเข้าไปนั่นเองนะคะ เราจะมีขอบด้านในนะคะ ตัวนี้คือแข็งแรงมากเลยนะคะ ส่วนกระเบื้องนะคะ เราก็จะเป็นกระเบื้องยาง ลายปาเก้นะคะ ลายปาเก้เราก็มี แล้วก็เป็นลายนี้แล้วแต่ลูกค้าเลือกก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกัน ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเขาสั่งพิเศษนะคะ เขาสั่งติดทีวีด้วย สั่งติดทีวีกับแอร์นะคะ แล้วก็ตัวห้องน้ำนะคะ เพิ่มเป็นยาวขึ้นนะคะ ตัวห้องน้ำปกติของเรานะคะ จะอยู่ที่1.50 เมตรคูณ1.50 เมตรแต่ว่าลูกค้าน่ะเขาเพิ่มขอเป็น กว้างเมตร20ตัวนี้กว้างเมตร20ยาว2เมตรนะคะ แล้วก็ติดกระจกกั้นด้านใน แล้วก็ปูกระเบื้องนะคะ ตัวนี้ทุกอย่างแข็งแรงหมดนะคะ ตัวปูกระเบื้องด้านในนี้ก็เป็นเพิ่มนะคะ ปกติเราจะไม่ได้ติดให้นะคะ อันนี้ลูกค้าเพิ่มเอง แต่ห้องนี้คือสวยมากเลยค่ะ ลูกค้าทำมาแล้วสวยมาก แล้วก็ผ้าม่านก็จะเป็นผ้าม่านอย่างหนานะคะ กัน UV แล้วก็ปิดเข้าไปนี่คือทึบมากเลยนะคะ ผ้าม่านตัวนี้ก็สั่งเพิ่มนะคะ ทางเรา จะไม่ได้แถมเข้าไปนะคะ ส่วนตัวนี้ลูกค้าต้องสั่งเพิ่มนะคะ ตัวแอร์นะคะของ Mitsubishi ลูกค้าสั่งเพิ่มค่ะ ปกติอะ ลูกค้าปกติห้องนี้ใช้แอร์ 9,000 ก็พอนะคะ แต่ว่าลูกค้าเขาขอเป็น 13,000 BTU ของ Mitsubishi นะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มนะคะ ส่วนที่ถ้าไม่ส่วนเพิ่มของหลังนี้นะคะ จะตกอยู่ที่ประมาณ 280,000 บาทนะคะ แต่ถ้าลูกค้าไม่เพิ่มอย่างที่เราบอกนะคะ ราคาหลังนี้ก็จะอยู่ที่ 185,000 บาทนะคะ ใครสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีหลายแบบนะคะ หลายอื่นแบบรีวิวอีก แล้วเดี๋ยว ติดตาม EP หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ